ให้มันคมได้ไหม
ครับก็จะเป็นป่าทั้งหมดเลยแล้วก็พื้นที่มหาศาลนะไม่หลุดออกไปที่อื่นแน่นอนนะครับ ตอนนี้เขา สุขภาพดีแล้วนะครับแล้วก็สามารถเลื้อยได้เป็นปกติเลยนะครับถึงอาจจะไม่ 100% นะครับเพราะว่าตอนมาก็ปางตายแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ผมอดัมตีสิบครับแอดมินเพจเรื่องเล่าชาวสยามและเพจบุพเพสันนิวาสนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของคุณหมอพ่อพระตัวเงินตัวทองครับแต่คลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องของคุณหมอวีนายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนานะครับ เป็นพ่อพระ งูเหลือมด้วยนะครับไม่ใช่ตัวเงินตัวทองอย่างเดียวนะครับผู้ที่ชุบชีวิตงูเหลือมที่ปางตายให้กลับมารอด กลับสู่ป่าได้นะครับเคสนี้นะครับช่วยชีวิตเจ้าเลอะเทะนะครับงูเหลือมผู้น่าสงสารนะครับอาการปางตายตั้งแต่วันที่มีผู้นำส่งเข้าโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงนะครับจังหวัดปทุมธานี ซึ่งคุณหมอวีนะครับมีการโพสต์อัปเดตของอาการของเจ้าเลอะเทะเจ้างูเหลือมตัวนี้4ครั้งในหน้าเฟซของคุณหมอนะครับ เดี๋ยวเรามาย้อนดูภาพตั้งแต่วันแรกที่เจ้าเลอะเทะ มาถึงมือคุณหมอพ่อพระกันนะครับ วันที่ 1 กันยายนคุณหมอวีได้รับข้อความจากคนช่วยเหลือเจ้าเหลือมผู้น่าสงสารหลังจากน้องถูกตีบริเวณหัวลำคอและลำตัวมีฉมวกแทงที่หัวใต้กะโหลกศีรษะคือลำคอบริเวณปากล่างฉีกขาดทะลุถึงภายในช่องปากลำคอมีรอยบาดเจ็บและผิวหนังฉีกขาดชอกช้ำทั้งภายในและภายนอกที่แน่ๆบาดเจ็บรุนแรงในปากและทั่วตัวช้ำไปด้วยเลือด รอดูว่าหลังจากเย็บแผลในช่องปากและให้ยา จะมีอาการดีขึ้นหรือเปล่ารอรุ้นกันนะครับ มาต่อกันที่โพสต์ของคุณหมอวีวันที่ 10 กันยายนอัปเดตงูเหลือมเจ้าเลอะเทะหลังจากที่ช่วยมาเป็นเวลา 9 วันวันนี้มีการตอบสนองที่ดีขึ้นเริ่มอ้าปากอยากกัดหมอแล้วแผลฉมวกทิ่มดูดีขึ้นมากแผลหนังเปิดจากการฟาดด้วยไม้ก็แห้งดีแต่ปากที่รู้จากการใช้ฉมวกที่ปากล่างเป็นเนื้อตายจึงจำเป็นต้องผ่าตัดใหม่และเคลียร์เนื้อตายออกจนหมด อาการโดยรวมดีขึ้นตามลำดับ มีแรงแล้วให้น้ำเกลือทำแผลให้ยาปฏิชีวนะและยาลดปวดกันต่อไป สู้ๆนะเจ้าเลอะเทะ วันที่ 22 กันยายนเจ้าเหลือมเลอะเทะอัปเดตหลังจากที่ช่วยมาอาการดีขึ้นตามลำดับนะครับอาการทางสมองกระเตื้องดีขึ้นรู้สึกตัวมากขึ้นอ้าปากสู้ได้แต่ยังคุมส่วนหัวได้ยากและเคลื่อนไหวลำตัวได้ไม่มากนักส่วนแผลที่ช่องปาก ส่วนที่จมูกแทงยังมีน้ำอักเสบและการอักเสบในช่องปากอยู่ครับ วันนี้เก็บฟันที่หลุดหักและยังคาอยู่ที่เหงือกออกจนหมด เพื่อลดการอักเสบ ร่วมกับล้างแผลในช่องปากให้สะอาด มาร่วมลุ้นกันครับว่าจะดีขึ้นก่อนมีภาวะแทรกซ้อนหรือไม่ครับ โพสต์สุดท้ายของคุณหมอวีก็คือเมื่อวานนี้นะครับ เป็นข่าวเดียวทุกๆคนที่ติดตามอาการเจ้าเลอะเทะนะครับ หลังจากรักษาการบาดเจ็บมาได้ 3 เดือน ก็สามารถรักษาแผลตามตัวทั้งหมดได้หายดีแล้ว อาการทางประสาทเนื่องจากกระทบกระเทือนที่สมองจากการถูกตี ก็ดีจนช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว แผลฉมวกทิ่มที่ปากก็หายสนิทแล้วครับ ถึงเวลาส่งกลับธรรมชาติแล้วครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจครับ น้องเลอะเทะหายแล้วครับ ตามไปดูคลิปคุณหมอวีพ่อพระปล่อยเจ้าเลอะเทะคืนสู่ป่านะครับที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยปรือตำบลเขาพระจังหวัดนครนายกครับ
ผมมาตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ในส่วนของพื้นที่ของอุทยาน นะครับคราวนี้ได้รับความช่วยเหลือจากพี่พิชัยครับ นะครับ เจ้าหน้าที่ของศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่1จังหวัดนครนายกนะครับพี่พิชัยพามาลึกเลยนะครับ บรรยากาศนี่คือไม่ต้องห่วงว่า เดี๋ยวเลอะเทะจะไป
ทำอะไรใคร
ในจุดที่ไปเจอคน หรือว่าไปเข้าบ้านคนอะไรอีกนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีการเก็บน้ำ มีพื้นที่ที่ชุ่มน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นป่าเลยด้านหลังนี่เป็นป่า นะครับ ตอนนี้เลอะเทะเริ่มสำรวจละ นะครับ เริ่มสำรวจละ เดี๋ยวเราค่อยๆยังไม่ จะได้ไม่ต้องกลัวมาก ไปลูกไป นี้ปล่อยแล้วนะครับ ก็ สบายเลย เพราะว่าด้านหลัง ที่น้องกำลังไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเขาละ นะครับ ก็จะเป็นป่าทั้งหมดเลย แล้วก็พื้นที่มหาศาลนะไม่หลุดออกไปที่อื่นแน่นอนนะครับ เนี่ยตอนนี้เขา สุขภาพดีแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเลื้อยได้เป็นปกติเลยนะครับ ถึงอาจจะไม่100%นะครับ เพราะว่าตอนมาก็ปางตายแล้วนะครับ ครับผม ตอนนี้แผลที่ปากหายหมดแล้ว แผลลำตัวหายหมดแล้วนะครับ แล้วก็แลบลิ้น สัมผัสอากาศสัมผัสกลิ่นได้ปกตินะครับ อุตส่าห์ช่วยมาจนถึงวันนี้แล้วจากงูที่กำลังจะตายนะครับ เราก็เลย หาที่ที่ดีนิดนึง นะจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปจริงๆนะครับ หมอถ่ายใกล้ๆก็ได้ครับ ว่าสุขภาพดีจริงๆแล้ว ตอนนี้เลื้อยปกติเลย นะครับ ให้เขาหาพื้นที่อยู่ของเขาเองละ นะฮะ นี่ได้พี่เจ้าหน้าที่พาเข้ามาลึกมากนะครับถนน คือถนนเนี่ย 4 wheel drive เข้าได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอารถหรูๆสวยๆเข้ามาได้เลยต้อง ยืมรถเจ้าหน้าที่นิดนึงนะฮะ เอาละเริ่มละเริ่มเลี้ยวละเริ่มหาพุ่มไม้ละ นะครับ ไปเลยลูกไปเลย นะฮะก็ ไปได้ดีฮะไปได้ดีไปได้ดีเห็นแล้วไม่ห่วงละ นะฮะ
ประมาณ 80 เมตรก็จะเป็นลำธารแล้วครับตรงนี้
ครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงบริเวณนี้ก็จะมีลำธารเล็กๆอยู่ด้วยนะครับที่เชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำนะครับ ตอนนี้ไปละไปละ รู้ทางดีจริงๆเลย
กลิ่นสัมผัสได้ครับ
ดู ไปดูบริเวณศีรษะนะครับเขาหลบหลีกเลื้อยได้ดีมากเลย นะครับ ไม่มีแบบไม่มี ชะลอหรือช้าเลยนะครับพยายามเข้าป่าไปเลย นะครับ เนี่ยซีกศีรษะรู้ทางมองเห็น นะครับ ทีแรกก็คิดว่าตาจะบอดแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็ช่วยมาจนมองเห็นปกติเลย นะครับ สังเกตการเลื้อยนะครับคือเรียกได้ว่าเหมือนงูปกติเลย นะครับ ไปแบบสบายๆเลย นะครับก็คงได้อยู่อาศัยอยู่แถวนี้แหละครับ ซึ่งไม่มีมนุษย์อยู่นะครับแถวนี้ไม่มีเลย นะครับ โชคดีของมันจริงๆนะครับก็รอดด้วยแล้วแถมได้มาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วย นะครับก็จะได้มีชีวิตมีลูกมีหลานต่อไป
เสร็จภารกิจเรียบร้อยครับสำหรับการช่วยเหลือเจ้าเหลือมเลอะเทะนะครับ กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ต้องขอขอบคุณคุณหมอพ่อพระ คุณหมอวีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับทาง สารพัดสัตว์ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ